สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็ <coughs> มาทำคลิปตามคำขอของเพื่อนสมาชิกเช่นเคยนะครับ วันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปให้ชมนะครับ ชุดที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ก็คือเป็นชุด control มอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสก็คือ ชุดนี้เราจะ ปิดเปิดนะครับด้วยชุดรีโมทคอนโทรลนะครับด้วยชุดรีโมทคอนโทรลที่เป็นทางฝั่ง auto นะครับ อันนี้ก็คือจะทำเป็นระบบ manual แล้วก็ระบบ auto นะครับระบบ auto ก็คือเราจะ เปิดปิดนะครับผ่านชุดรีโมทคอนโทรลชุดนี้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับ ถ้าต้องการซื้อชุดนี้ก็คือเพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับว่า <coughs> ชุดรีโมทมอเตอร์นะครับชุดรีโมทมอเตอร์มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ชุดนึงก็ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทนะครับใช้ดีด้วยนะครับร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเราจะมาต่อ นะครับ ก็ต่อตรงเข้าไปควบคุมมอเตอร์เลยอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมอเตอร์ของเรากินกระแสสูงนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็ทนกระแสสูงไม่ได้นะครับ นะครับเราก็ต้องมาต่อผ่านชุด Magnetic Contactor นะครับที่พ่วงด้วย Overload นะครับผม อุปกรณ์นะครับ ก็มี main breaker นะครับ main breaker แล้วก็ ชุดรีโมทนะครับชุดรีโมทปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ Magnetic Contactor นะครับที่เป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ อันนี้ก็คือผมจะต่อ pilot lamp ที่มีแสดงสถานะการทำงานหยุดการทำงานแล้วก็เกิด overload นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องมี Contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับ Contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี ที่เราจะ ให้ pilot lamp แสดงสถานะกับ หยุดการทำงานอย่างนี้นะครับก็คือต้องมี Contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับชุดนี้ก็จะเป็น Overload นะครับผม Overload ที่ ปรับนะครับปรับกระแสของตัวมอเตอร์นะครับปรับกระแสของตัวมอเตอร์ก็คือถ้ามอเตอร์ของเรากินกระแสเท่าไหร่ก็ เราก็จะปรับคูณเข้าไปก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า สมมติว่ามอเตอร์ของเรากินเจ็ดแอมป์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คูณ คูณไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็คือเราก็จะเลือกตัว overload เผื่อไว้นิดนึงแต่ว่าถ้าปรับปรับก็คือเราคูณหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นชุดที่เราจะ อ่าสตาร์ทโดยตรงก็คือ manual ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้ selector switch ที่เป็นแบบสามจังหวะ อันนี้ผมใช้เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าก็จะ อยู่ในลักษณะนี้ ส่วนตัวผมชอบใช้เป็นรุ่นเก่านะครับเพราะว่ารุ่นเก่าจะทนมากนะครับทนกว่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ใช้ได้ไม่นานก็ก็พังนะครับผมชอบที่เป็นรุ่นเก่ามากกว่านะครับ อ่าตรงด้านบน อ่ามันก็จะมีโค้ดบอกอยู่ก็คือ เอ็น ซี นะครับ คู่ เอ็น ซี คู่นี้นะครับอ่าคู่ด้านล่างก็จะมีโค้ดบอกก็คือ เอ็น โอ นะครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็คือคู่บนคู่ล่างนะครับ อ่าก็จะมีในลักษณะนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น manual นะครับ ฝั่งขวาก็คือ auto อ่าตัวนั้นก็คือมอเตอร์หนึ่งเฟสของเรานะครับ มอเตอร์สองสายนะครับ มอเตอร์สองสาย อ่าเดี๋ยวเราก็ มาเริ่มนะครับการต่อวงจรกันเลยนะครับ อ่าผมก็จะต่อสายนะครับออกจากตัว main breaker ฝั่งขาออกนะครับ เส้นลายนะครับผม อ่าเส้นลายก็ สีเหลืองนะครับ ผมกำหนดเป็นเส้นสีเหลือง อ่าเส้น neutral ก็เป็นสีฟ้านะครับผม ฝั่งขาออกด้านซ้ายนะครับ อ่าตัวปลายสายนะครับ อ่าปลายสายเราจะมาต่อเข้านะครับ หมายเลข อ่าตรง overload จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับผมนะครับ อ่าตรงจุดนี้ก็คือหมายเลขเก้าสิบห้านะครับ อ่าตรงนี้หมายเลขเก้าสิบห้าอันนี้ก็คือหมายเลขเก้าสิบหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับอ่าเราก็จะต่อเข้าหมายเลขเก้าสิบห้า เก้าห้า เก้าหกนี้จะเป็น contact เอ็น ซี นะครับเป็นคู่ เอ็น ซี อ่าเราจะต่อเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ ต่อเข้าหมายเลขเก้าสิบห้า อ่าแล้วก็เพิ่มสายหนึ่งเส้นนะครับขาออกก็คือหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ ออกจากหมายเลขเก้าสิบหก ทุกตัวก็จะมีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับผม ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่แล้ว อาจจะออกจากหมายเลขเก้าสิบหกเราก็จะมาต่อเข้า selector switch นะครับ อ่าด้านบนนี้นะครับข้างไหนก่อนก็ได้นะครับอ่าผมต่อเข้าด้านซ้ายแล้วกันนะครับเข้าทางด้านซ้าย อ่าแล้วเราก็จะเพิ่มเส้นสั้นหนึ่งเส้นนะครับเส้นสั้นหนึ่งเส้นเข้าไปตรงจุดเดียวกันเลยนะครับ อ่าเพิ่มเข้าไปนะครับตรงจุดนี้ อ่าเพิ่มเข้าไปตรงจุดนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็จะพ่วงเข้ามาใส่ตรงด้านล่างนะครับ นะครับพ่วงจากด้านบนก็คือมาใส่ตรงด้านล่างตรงจุดนี้นะครับ อ่าตรงจุดนี้นะครับด้านล่าง อ่าเนี่ยนะครับพ่วงจากด้านบนมาใส่ด้านล่างเนี่ยนะครับ แล้วทางฝั่งเมนนวลนะครับ เราก็จะต่อสายนะครับออกจากทาง ตรงด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับด้านล่างเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เพิ่มเข้าไปหนึ่งเส้น แล้วก็ปลายสายนะครับ ปลายสาย เราจะไปต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับอันนี้เป็นคอยสองร้อยยี่สิบนะครับ คอยสองร้อยยี่สิบอ่าก็จะมีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อันนี้เราจะเอาเข้าจุดไหนก่อนก็ได้นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง นี่คือสามารถสลับกันกันได้นะครับ ดังนั้นเส้นลายเดี๋ยวผมเอาเข้าทางฝั่งด้านนี้เลยแล้วกันนะครับเข้าที่ เอ สอง นะครับผม อ่าเข้าที่ เอ สอง นะครับ เข้าที่ เอ สอง นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือทางฝั่ง manual นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม เส้นลายนะครับทางฝั่ง auto นะครับ ทางฝั่ง auto นะครับก็จะเป็นตัว ด้านบนนะครับด้านบนที่มีสัญลักษณ์ เอ็น ซี นะครับเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ตรง selector switch นะครับ อ่าเนี่ยนะครับปลายสายนะครับ เราก็จะไปต่อเข้า ชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้ก็คือจะมี สัญลักษณ์ให้เราอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับ ก็ทาง Input อ่าเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วครับ Input Output นะครับ แอล เอ็น อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ อ่าก็สามารถใช้ผ่านรีโมทคอนโทรลได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับฝั่งขาเข้า Input นะครับ ซ้ายมือนะครับผม อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับ อ่า neutral เรายังไม่ได้ต่อนะครับ อ่าต่อมาเขาเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ อ่าทางฝั่งขาออกนะครับของตัวชุดรีโมทนะครับ อ่าฝั่งขาออก อ่าก็ตามสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ อ่าขันล็อกนะครับตรงจุดนี้ อ่า แล้วก็ปลายสายนะครับ อ่าปลายสายเราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยนะครับ อ่าไปต่อเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ อ่าที่มีสายระบบ manual เข้ามาอยู่แล้วก็คือ เอ สอง อ่าเราก็จะเพิ่มเข้าไปตรงจุดนี้เลยนะครับ อ่าก็คือเพิ่มเข้าไปตรง เอ สอง นี่นะครับ เราเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ pilot lamp นี่นะครับก็คือผมพ่วงพ่วง neutral ถึงกันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับก็คือจะไม่ต้องได้ใช้เวลาเยอะนะครับก็คือผมพ่วง neutral ถึงกัน pilot lamp ทุกทุกตัวนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม neutral กันก่อนนะครับ เพิ่ม neutral ก็เพิ่มเข้าไปที่ตัว main breaker ขาออกนะครับฝั่งขวามือนะครับ สำหรับปลายสายนะครับเราก็จะมาต่อเข้า ตัว ชุดรีโมทนะครับ อันนี้นะครับ Input นะครับ อ่าก็คือตรงจุดนี้นะครับ อ่านี่นะครับผม แล้วก็ขาออกนะครับ ขาออก อ่าก็จะอยู่ทางด้านขวามือสุดเลยนะครับขาออก นะครับ neutral นะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไป แล้วก็สายที่ผมพ่วง pilot lamp นะครับ เราจะมาเพิ่มเข้าตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะต่อเข้าที่ main breaker ก็ได้นะครับจุดไหนอยู่ใกล้สุดก็พ่วงกันได้เลยนะครับ อ่า neutral นะครับ อ่านี่ก็คือพ่วงกัน นะครับ แล้วก็ ปลายสายของเส้นนี้นะครับ เราก็จะไปต่อเข้าชุด Magnetic Contactor นะครับ อ่าเส้นไฟเราต่อเข้า เอ สอง อ่า neutral เราก็จะต่อเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ อ่ามีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ อ่าว่า อ่าปกติมันคอยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีโค้ดบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นคอยสองร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ยังเป็นสายชุด control อยู่เลยนะครับ สายก็จะเยอะเพื่อนๆต้องตามผมทีละเส้นนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับ อ่าหนึ่งเส้นนะครับเข้าที่ตัว main breaker นะครับอ่าเส้นลายนะครับ อ่าฝั่งซ้ายมือนะครับ ขาล็อกไว้ก่อนนะครับปลายสายนะครับ ปลายสายของเส้นนี้ เราจะมาต่อเข้านะครับ มันจะมีโค้ดบอกอยู่นะครับก็คือ contact นะครับ เอ็น โอ อันนี้ก็คือมันจะมี ซ้ายขวานะครับมันจะมี contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี นะครับ contact เอ็น โอ เอ็น ซี ทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่า contact เอ็น โอ นะครับ อ่าจะเป็นหมายเลขสิบสามกับหมายเลขสิบสี่ contact เอ็น โอ จะเป็นคู่ด้านล่างนะครับ คู่ด้านล่างทั้งสองข้างนะครับคู่ด้านล่าง อ่าแล้วก็ contact เอ็น ซี ก็คือคู่ด้านบนนะครับ อ่าปลายสายของ นะครับที่เราเพิ่มไปเข้าที่ main breaker นะครับอ่าเราก็จะต่อเข้าที่ สิบสาม เอ็น โอ นะครับเป็นคู่ด้านล่างนะครับ ตรงจุดนี้นะครับด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟขาออกนะครับ ขาออกก็คือ pilot lamp สีเขียวนะครับผมเป็นโชว์สถานะการทำงานนะครับโชว์สถานะการทำงานอันนี้ผมได้ ต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหนึ่งก็คือเป็นเส้นลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น neutral นะครับ neutral เราพ่วงถึงกันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ด้านนี้ก็คือเส้นลาย เราก็จะต่อเข้าที่หมายเลขสิบสี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ หมายเลขสิบสามขาเข้าขาออกก็หมายเลขสิบสี่ อ่าอันนี้ก็ ของ pilot lamp สีเขียวนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเพิ่มนะครับเส้นสั้นนะครับ เส้นสั้นหนึ่งเส้นนะครับเข้าไปที่หมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสามขาเข้าตรงจุดนี้แหละครับ อ่าเพิ่มเข้าไปหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ปลายสายของเส้นสั้นตัวนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเข้า Contact เอ็น ซี นะครับ Contact เอ็น ซี จะต่อเข้าฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับอ่าเราก็จะมาต่อเข้าอ่าผมจะต่อเข้าฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าเอาฝั่งนี้ดีกว่านะครับ pilot lamp สีเหลืองอยู่ทางด้านนี้ อ่าผมก็จะพ่วงมาใส่ทางด้านนี้คู่ด้านบนนี้นะครับ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นสามสิบเอ็ด เอ็น ซี สามสิบสอง เอ็น ซี นะครับ อ่าคู่ด้านบน นี่ก็คือหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ สีส้มนะครับ เอาสีส้มเป็น แสดงสถานะหยุดการทำงาน เราก็จะมาต่อเข้าขาออกหมายเลขสามสิบสองนะครับ สามสิบสอง เอ็น ซี อ่าเดี๋ยวเราค่อยจัดสายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดสีส้มนะครับ ต่อมา pilot lamp แสดงสถานะเกิด overload นะครับ เกิด overload แล้วก็จะเพิ่ม เส้นสายไฟหนึ่งเส้นนะครับเข้าไปที่หมายเลขเก้าสิบห้า นะครับของ overload นะครับ เข้าไปที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับเพิ่มเข้าไปได้เลย ถ้าเราไปต่อใช้งานจริงก็ใช้เส้น สั้นๆนะครับ สั้นๆนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับสั้นขนาดนี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมมีลักษณะนี้อยู่นะครับเราก็จะพ่วงมาใส่หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับจากหมายเลขเก้าสิบห้าแล้วก็พ่วงมาใส่หมายเลขเก้าสิบเจ็ด ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะครับ นี่คือหมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ หลอด pilot lamp สีเหลืองนะครับ แสดงสถานะเกิด overload เกิด overload เราก็จะมาต่อเข้า หมายเลขเก้าสิบแปดนะครับซ้ายมือสุดนะครับหมายเลขเก้าสิบแปด แต่ละรุ่นก็อาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะอยู่ไม่เหมือนกันแต่ว่าก็มีตัวเลขบอกบางรุ่นก็คือจะเรียง เรียงในลักษณะนี้ก็มีนะครับ นี่ก็คือเรียงมาเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็คือชุด control นะครับ อ่าสายชุด control ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือวงจรกำลังนะครับ อ่าเราก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับอีกหนึ่งเส้นเข้าไปที่ main breaker นะครับ อ่าฝั่งขาออกได้เลยนะครับ อ่าเส้นนี้นะครับถ้า เราไปต่อใช้งานจริงเราต้องใช้เป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเส้นที่เราต่อกับปั๊มโดยตรงนะครับ เส้นนี้นะครับเราต้องใช้เป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ที่มันทนกระแสได้สูงๆนิดนึง ปลายสายของเส้นนี้นะครับ เราก็จะไปจ่ายเข้า contact หลักของ Magnetic Contactor นะครับ ที่มีสัญลักษณ์นี่นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ขาออกก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม อันนี้เราพ่วงด้วย Overload ใช่ไหมครับมันก็จะมาต่อมันก็จะมาออกจาก Overload นะครับเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม อันนี้เราก็จะต่อเข้า แอล หนึ่ง นะครับเส้นลาย อ่ะ นี่คือ แอล หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม neutral อีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่าเพิ่ม neutral เข้าไปอีกหนึ่งเส้นเข้าที่ main breaker ขาออกเหมือนกันนะครับฝั่งขวามือ อันนี้ก็ต้องใช้เส้นใหญ่เหมือนกันนะครับเท่ากันกับเส้นนี้นะครับ สำหรับปลายสายก็ไปเข้า contact หลักนะครับ เราจะจ่ายเข้าที่ แอล สาม นะครับ อันนี้ก็คือเข้าที่ แอล สาม L contact หลักนะครับขาออกก็จะเป็น ที หนึ่ง กับ ที สาม นะครับที่ออกจาก overload นะครับ ที หนึ่ง กับ ที สาม อ่าแล้วก็เอาเส้น อ่าของตัวมอเตอร์มาต่อเข้าได้เลยนะครับ อ่านี่ก็คือเส้นไฟของตัวมอเตอร์ <coughs> โดยปกติแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถสลับกันได้นะครับสองเส้นนี้นะครับไม่ต้องคำนึงนะครับที่เอาไปต่อเข้า ชุด overload นะครับ อ่าครับเส้นไหนก็ได้นะครับ ก็คือเข้าที่ หนึ่งเส้นนะครับ ก็เข้าที่ ที หนึ่ง นะครับ ซ้ายมือสุด เส้นไหนก็ได้นะครับสลับกันได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็เป็น ที สาม นะครับ ที หนึ่ง กับ ที สาม สายไฟก็จะเยอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ ต่อนะครับฟังคลิปแล้วก็ดูแล้วก็ต่อ ไปกับพร้อมพร้อมกับผมนะครับทีละเส้นทีละเส้นถึงจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดสายนิดนึงแล้วก็จำไฟเข้ามาแล้วก็ทำการทดสอบกันนะครับ ครับตอนนี้ผมได้จ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อผมทำการ on main breaker นะครับ pilot lamp สีส้มนะครับก็จะติดขึ้นก็เท่ากับว่า เป็นการบ่งบอกว่ามีไฟจ่ายออกมาจากตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการโชว์สถานะหยุดการทำงานของตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ ผมทำการ on นะครับ อ่านี่นะครับ pilot lamp สีส้มนะครับ ติดขึ้นนะครับ ติดขึ้น อันนี้ก็คือเราทำสองระบบก็คือระบบ manual กับ auto นะครับ manual ก็คือเราบิด selector switch มาทางซ้ายมือนะครับ magnetic ทำงานมอเตอร์ทำงานนะครับ เพื่อนๆก็ฟังเสียงนะครับ ผมบิดซ้ายระบบ manual นะครับ ปิดนะครับ อ่าเมื่อกี้เพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมครับ ก็คือ pilot lamp สีเขียว อ่าโชว์สถานะการทำงานก็จะติดขึ้นนะครับ พอผมปิดปั๊บ นะครับ ปิดปั๊บก็คือ pilot lamp สีส้มนะครับ ก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือในระบบ manual นะครับ ต่อมาในระบบ auto นะครับ ระบบ auto ก็คือเราก็บิด selector switch มาทางฝั่ง auto นะครับ อันนี้ยังไม่ทำงานนะครับเพราะเราจะปิดเปิดผ่านตัว ชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ ทำการ on นะครับ เพื่อนๆสังเกตดู pilot lamp นะครับ เปิด มอเตอร์ทำงาน pilot lamp สีเขียวทำงานนะครับ ผมกดปิดนะครับ นะนี่นะครับ อ่านี่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ใช้ดีนะครับ ตัวหนึ่งก็ไม่แพงด้วยร้อยกว่าบาทเองนะครับ อ่าส่วน pilot lamp แสดงสถานะเกิด overload อ่าสมมติว่า อ่า มอเตอร์ของเรากินกระแสสูงเกินค่าที่เราตั้งตัว อ่า overload ไว้นะครับอ่าเกินค่านะครับ อันนี้ผมจะจำลองว่าอ่ามันเกิด overload นะครับอันนี้ก็คือการจำลองนะครับ อ่าผมทำการ on นะครับถ้าเอาฝั่ง auto เลยแล้วกันนะครับ เปิดทางรีโมทนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ แล้วผมสมมติว่ามันเกิด overload นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเกิด overload ปั๊บนะครับ ไฟสีเหลืองนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ อ่าโชว์ขึ้นมาแล้วก็ต้องมาดูว่า เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถ้าชุดนี้นะครับ อ่า สายก็คือหลอดไฟชุดนี้ติดขึ้นมานะครับ เพื่อนๆต้องมาเช็คว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากตัว มอเตอร์กินกระแสสูงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องมาตรวจเช็คดูนะครับมอเตอร์ของเรานะครับ เพราะว่าที่มันจะเกิดได้นะครับ ก็คือต้อง มอเตอร์ต้องกินกระแสสูงเกินค่านะครับถึงจะเกิดได้พอเราตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมากด reset นะครับ แต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเราก็มากด reset ตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ นี่นะครับ พอกด reset ปั๊บนะครับ pilot lamp สีเหลืองก็จะ ดับลงนะครับ ก็จะดับลง นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับ ชุด control มอเตอร์นะครับ ปิดเปิดผ่านรีโมทคอนโทรลทางฝั่ง auto นะครับ